ยังอีซี่
โอ้ เชื่อรู้ออกมาแล้วว่ะวิธีการปฏิบัติตัวเมื่อภูเขาไฟระเบิด
ยูเรารู้ข่าวมาเนี่ยว่าช่วงเนี้ยภูเขาไฟระเบิดนะ
ไปเอาข่าวมาจากไหน
ดูใน Pinterest ภูเขาไฟระเบิดคือเราเราต้องรู้จักการเอ่อปฐมพยาบาลเบื้องต้นหรือว่าการป้องกัน เนี่ย ไปดูข่าวมาเนี่ยเขาบอกว่าทำอย่างนี้
เฮ้ย
ต้องเตรียมตัวให้ดีนู่นนี่นั่น ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น
ต้องอพยพไหม
อืม
แล้วเราต้องหนีไปไหนเนี่ย
น่าจะออกไปถึง
นู่น
เพื่อนบ้านนี่หน่อยเออต้องเตรียมตัวแล้วนะ
โอ้ บ้านอ๋อ หืมซีเรียสนะเนี่ย
ประมาณนี้แหละใช่ น่ากลัวอ่ะเราไปดูมาเขาบอกวิธีแล้วก็เส้นทางการหลบหนีเนี่ยต้องประมาณนี้เลย
อ่ะอันนี้อันนี้คือที่ไหนนะ
นี่คืออุบลเมืองเรา
ห้ามไปใช่ไหม
อันนี้เอาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ห้ามไปอันตราย
และลอนดอนนะ
ลอนดอนคือที่ที่ปลอดภัยอะควรไป
ไปได้เหรออ๋อ
ประมาณนี้แหละ
แล้วเราจะไปยังไงเนี่ย ขึ้นเครื่องบิน
ก็รถทัวร์ดีเนี่ย
อืม มันจะหนีทันไหม
เครื่องบินงดใช้
อืมรถไทยเหรอ
ใช้รถทัวร์แทน
小袜侠义喜欢
โอ้ยโอ้ย
ใจเย็นๆ อย่าตื่นตระหนก และรีบเข้าที่ซ่อนหากอยู่ในอาคาร เข้าที่ปลอดภัยครับ
สงบแล้วนี่ ไปบอกเพื่อนดีกว่า เพื่อนเป็นไรไหม
เป็นหนักกูเจ็บขามากเลยตอนเนี้ย เป็นแผลตรงไหนเป็นแผลไหมไปโรงพยาบาลไปแผล
เป็นสายเป็นสายประสาทมัน หมดแล้วนะมันหยุดแล้ว
แผลไปโรงพยาบาลแผลเป็นอะไรมั่ง
ไปรักษา พยาบาลกัน
ไปผ่าตัด
เธอไป
ไป